ปานนั้นแล้วว่าส้มโอโลนย้อนลมพะนะ เมื่อคืนบ่มีลมส้มโอก็โลน <laughs> เอามือมันล้มมาเก็บกองไว้อยู่พุ่นน่ะ มันเมื่อคืนออกมาเมื่อคืนบ่ลมแต่เมื่อคืนบ่ลมบ่มีลมบ่มีฝนน่ะ โลนอีกสี่หน่วยเอา เป็นย้อนหยังระบาดที่นี่ โลนแล้วกินได้ก็ไคเด้ มีแต่ส้มโอน้อย เดี๋ยวเมื่อคืนโลนสี่หน่วย โอ้ แต่เสียดายครับ ส้มโอดกดกแม่หรือว่ามันดกโพด ตอนแรกอะว่ามันวันล้มแฮง เอาบักม่วงก็โลนเนาะ หรือว่าหรือว่ามันล้มอยู่บ่ล้มนะเมื่อคืนนะหมูมันมือมันล้มอะ มือมันล้มเก็บกองไว้อะ เมื่อคืนออกมาเมื่อเมื่อเช้าออกมาผมว่าพออีกเนาะ มันบ่ล้มส้มโอก็โลน หรือว่าดกคัก มันแต่ว่าดกคักอีหลีละวะเว้าถึงก็ได้ แต่ว่าบ่ล้มมันคือสิโลนได้ละบาดทีนี้ โลนลงมาแล้วกินได้ก็ไคเด้ ส้มโออ่อน ไปเฮ็ดปุ๋ยซะแล้วบาดที่ไหน แต่ว่าหมักม่วงก็โลน หมักม่วงก็โลนหรือว่าเป็นฝีมือกะลอกเนาะ ม่วงก็โลนม่วงก็ร่อน แต่ว่าส้มโอนี่โลนหลาย ฝีมือกะลอกหรือฝีมือหยังเนาะบาดที่นี่เนาะ